สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาใส่ไอ เบ็ดกบนะครับ ที่สระนะครับ ก็เจอวันก่อนมาเจอกบ ที่สระประมาณ 5-6 ตัวนะ ก็เลยอยาก จะมาลอง ว่าวันนี้ถ้าเรามา <coughs> เอาเบ็ดมาใส่เนี่ย จะได้ตัวไหมนะ ก็เบ็ดประมาณ6 คัน 7 คันนะครับเนาะ ส่วนเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือน นะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะลงไปใส่ นะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนา นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงครับ ก็ลองมาชมบรรยากาศ ตามทุ่งนากันนะเพื่อนๆเนาะ ส่วนสระนะครับที่เราจะ ลองเอาเบ็ดใส่ดูนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสระไม่กว้างนะครับ ไม่กว้าง เดี๋ยวจะลองเอาเบ็ด ใส่ดูสักประมาณ 7 คันนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับเพื่อนๆ มาเพื่อนๆ เดี๋ยวลอง ลงไปใส่กันข้างล่างนะครับนะว่า จะได้ตัวไหมนะเพื่อน ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ปักเบ็ดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงค่ำๆเรามาดูกันอีกทีนะครับว่า จะได้ตัวไหมนะเพื่อนๆเนาะ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็น นะครับ บ้านนอกบ้านนอกชนบทนะครับ แต่อากาศดีมากนะเพื่อนเนาะ ก็ช่วงนี้ทุ่งนา เขาก็ลงข้าวกันหมดแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป จับเขียดตามทุ่งนาเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงค่ำๆเรามาดูอีกทีนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะว่าจะได้ตัวหรือเปล่าเนาะ ครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนานะเพื่อนๆเนาะ ที่สระเนาะ ก็มาดูแล้ว หลังคันแรกนะ เหยื่อหมดนะเพื่อนเนาะ น่าจะเป็นปูกวนนะ เห็นไหม ปูเยอะมากเนาะ แต่ตอนเอามาใส่ตอนหัวค่ำเมื่อกี้นะ ก็เจอตัวนะ ที่ลอง มาดู ก็มีกบอยู่ประมาณ 3-4 ตัว นะ แต่ตอนนี้มาดูแล้ว ไม่กินนะครับเพื่อน คันแรกไม่กินคันที่สองก็ไม่กินนะ เมื่อกี้ก็เจออยู่ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะกบนะ แต่ก็ไม่กินเหยื่อ ตรงนี้อีกคันนะเพื่อน ไม่กินเหมือนกัน นะ ก็ ถือว่าวันนี้ มาใส่เบ็ดเนาะเบ็ดกบ แต่ไม่ได้ผลเนาะเพื่อนเนาะ แต่เมื่อกี้ตอนที่รอเบ็ดเนาะ ก็ไปตาม ทาง เนาะ ก็ไปจับเขียดมา ก็ได้เขียดเนาะ แล้วก็ได้กบด้วยเนาะ ยังไงเดี๋ยว ถึงแม้ว่าวันนี้เราใส่เบ็ด กบ ตรงสระเนาะ ไม่ได้ตัวแต่ก็ได้ตัวที่เราไปจับนะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวยังไงกลับถึงบ้านแล้วจะลองเอาให้เพื่อนๆดูเนาะว่า ได้กี่ตัวเนาะแต่กบสวยตัวสวยมากเนาะ เดี๋ยวยังไงถึงบ้านแล้วจะเอาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะเพื่อนๆเนาะ ครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะเพื่อนๆนะ ถึงแม้ว่าไอ้ใส่เบ็ด ปักเบ็ดกบวันนี้จะไม่ได้ผลนะ ไม่ได้ตัวแต่ว่าเมื่อกี้ อย่างที่บอกไปว่าตอนที่รอดูว่าจะ ได้กบไหมนะครับตอนใส่เบ็ดนะก็ไปจับเขียด กับไปจับกบตาม ทางมานะ ก็ดูกันนะเพื่อนๆนะว่าได้กี่ตัวก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆ อาจจะไม่ชัดนะเพื่อนนะ เห็นไหมเพื่อน อาจจะไม่ชัดนะแต่เดี๋ยวผมจับให้เพื่อนดู เห็นไหมเพื่อน ตัวใหญ่มากนะเพื่อนนะ นี่ตัวนะเพื่อนนะ อันนี้เป็นกบที่ไปจับมาเมื่อกี้นะครับนะแต่ไม่ใช่กบที่ไปใส่เบ็ดนะเป็นกบนาเหมือนกัน ตัวสวยนะ ก็ได้อยู่ประมาณ 3 4 ตัวนะ กับกบแล้วก็เขียดอีกประมาณ เกือบครึ่งโลนะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะไป ซ้ำหมายเดิมอีกทีเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้วก็มีตัวอยู่ แต่วันนี้มันไม่กินเบ็ดนะเพื่อนๆเนาะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อนๆเนาะ ก็สวัสดีครับ